สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะมาทำการปลูกต้นทุเรียนนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะพี่เชิดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ปลูกแบบ
ใช่ค่ะ
ง่ายๆปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุม
ใช่ค่ะ
เรียกว่านั่งแท่น
นั่งแท่นนะคะ
แล้วก็ขุดดินรอบข้างขึ้นไปโอบ
ใช่ค่ะ
วิธีการนี้เราก็ปลูกมา ให้ดูมาก็
คลิปที่แล้วใช่ค่ะ
คลิปที่แล้ว เนาะก็ได้ประมาณ2 อาทิตย์
ประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ
ทุเรียนเป็นยังไงอาการก็ไม่เหี่ยวนะใบเหี่ยวไหม
ไม่เหี่ยวค่ะ ใบเขียวเหมือนเดิม
ก็ยัง เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
แถมยังแตกยอด
ใช่ค่ะ
ออกได้ดีเพราะเราใช้ RD 251
ค่ะ
ปลูกแล้วเราผสมน้ำ1 บัวใส่เท่าไหร่นะแล้วก็ลดเลย
1-3 ซีซีค่ะลดเลยใช่ค่ะ
ต่อ1 บัวแล้วก็ลดที่เราปลูกใหม่
หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วก็ลดเลยนะคะ
โอเค
อันนี้ทุเรียนซึ่งปลูกใหม่ก็ราคาประมาณเท่าไหร่นะพี่
ต้นนี้ก็60 ถึง 70 บาท
60-70 บาทนะคะ
จ้ะ เป็นทุเรียนใหม่ เดี๋ยวเราก็ ดูว่ามีรากขดไหมเนาะ
อันดับแรกเราก็มาดูก่อนนะคะ ว่าต้นทุเรียนเราเนี่ยมีรากขดไหม นะคะ
ถ้ามีเราก็ตัดออก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาเช็ค
ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรคือปลูกได้เลย
วันนี้มีลูกค้าโทรมาจากจังหวัดชุมพรนะคะ
สอบถามว่า
โทร มาสั่ง RD ของเรา
ใช่
ค่ะ
แล้วเขา
แล้วท่านก็ได้ดูคลิปที่เราปลูกทุเรียนวันนั้นนะคะ ท่านก็เลยสงสัยว่า ต้นทุเรียนเนี่ยได้มีการเปลี่ยนถุงไหม ในการ
อ๋อ
ปลูกอะไรเงี้ยค่ะทำไมมันมีขดรากอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หนูก็เลยบอกท่านไปว่าเราไม่ได้มีการเปลี่ยนถุงนะคะอะไรเงี้ย แล้วท่านก็เลยลองมาสั่ง RD ของเราเพราะว่าท่านปลูกทุเรียนประมาณ100ต้นนะคะที่จังหวัดชุมพรแล้วก็อยากลองใช้ RD ของเราดูนะคะ เพราะว่าท่านปลูกเป็น ไม่มีสารเคมีอะค่ะ ก็เลยพอดีเลยหนูก็เลยแนะนำไปว่า
มาคือแบบ ปลูกแบบไร้สาร
ใช่ค่ะ นี่นะคะ เราก็มาหาขดก้าน
ดูตรงนี้นะมั้ย ก็จะมีเยอะ
นิดเดียวมีนิดเดียวนะคะ
ใช่
ประมาณนี้ เพราะว่าเป็นทุเรียนเพิ่งปลูกใหม่
รากยังไม่เท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
นั่งแท่นแบบนี้เลยนะคะ
ถ้าปลูกก็แค่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวก็ดึงดินรอบข้างขึ้นมาโอบ
ใช่ค่ะ แล้วก็ดินปลูก เป็นวิธีง่ายๆนะคะท่านผู้ชมสามารถปลูกได้นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ เรามี RD 2551นะคะ ช่วยในการดูแลนะคะ ก็จะขุดดินมากบอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดก็ สามารถเม้นต์มาได้หรือโทรมาได้เบอร์นี้นะคะ 0831595473 นะคะ หรือสนใจผลิตภัณฑ์ RD ของเราก็โทรมาได้นะคะ ปลูกได้ง่ายนะคะ ไม่ได้เป็นวิธียุ่งยากและไม่ต้องขุดหลุมนะพี่เชิดเนาะ
ใช่ ไม่ต้องขุดปลูกแบบนั่งแท่น
ไม่ต้องกลัวว่า ตัด รากขดออกแล้วมันจะตายเนาะพี่เนาะไม่ตาย
ไม่ต้องกลัวครับ เพราะเดี๋ยวเขาจะ เกิดขึ้นใหม่ ถ้าเราจงไว้นี่มีสิทธิ์ตาย
ใช่ค่ะถ้าไม่ตัดออกก็คือมีสิทธิ์ตายนะคะมีสิทธิ์ไม่รอด เพราะฉะนั้นเราต้องตัดออกนะพี่เนาะ
ใช่
ประมาณนี้ใช่ไหมคะพี่หรือว่าต้องเอาดินใส่อีกเนาะ
เราใส่อีกนิด
เป็นวิธีง่ายๆนะคะท่านผู้ชม แล้วก็เรามี RD 2551นะคะช่วยนะคะเพียงตัวเดียวนะคะในการดูแลต้นทุเรียนของเรา
กล้องตรงนี้ มัน บังเงากล้อง มีเงากล้อง
พอปลูกเสร็จนะคะเราก็จะทำการหยอดโคน แล้วก็ รดน้ำนะคะ
หลังปลูกเราต้อง ผสมอาดี
ใช่ค่ะ
หนึ่งบัวเนาะ
1 บัว
โอเค
ต่อ 1-3 ซีซีนะคะต่อ RD
ลดเลย
ใช่ค่ะลดทันทีเลย ท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะว่าทุเรียนจะตายนะคะเพราะว่าเราทดลองมาแล้วประมาณ1 อาทิตย์แล้วทุเรียนของเราก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แล้วพี่เชิญเนาะแตกยอดด้วย
ใช่ ยอดเดินแล้ว
RD ของเราดีจริงๆนะคะปลอด สารเคมีนะคะ
อ้าวผ
ไม่มีสารเคมี
สมให้ท่านผู้ชมดูเลย
อันนี้จะเป็นการหยอดโคนนะคะอันนี้จะเป็นน้ำเปล่านะคะ
เดี๋ยวเรา
1
ลดหลังปลูกก่อนผสมใส่บัวลดหลังปลูกก่อน
ใช่ค่ะ แต่เราจะผสมไว้ก่อน
ใช่ การหยอดโคนเราจะใช้
น้ำ1 ลิตรต่อ RD 4 ฝานะคะ
น้ำ1 ลิตร RD 100 ซีซี
ใช่ค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะครับการปลูกทุเรียนปลูก แบบง่ายๆแบบนั่งแท่น เดี๋ยวเราต่อไปเราก็ค่อยๆดึงโอบขึ้นไปเรื่อยไปเรื่อย ปลูกครั้งแรกเราก็จะใส่ประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราก็ ลดให้น้ำ ดีเขาจะยุบแล้วก็ ทยอย ขึ้นมาเรื่อยๆวัน
น้ำ1 บัวนะคะท่านผู้ชม
น้ำหนึ่งบัวใส่อาดีประมาณ
1-3 ซีซีค่ะ
แล้วก็ลดไป ที่โคนต้นที่เราปลูกใหม่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ นะคะ
วิธีนี้ทำให้ทุเรียนอยู่ได้เนาะ
ใช่ค่ะอยู่ได้
พอเราได้ทดลองปลูกมาแล้ว
อยู่รอดนะคะ
2 อาทิตย์เนาะทุเรียนก็ยัง
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยังเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปปลูกต้นต่อไปกันค่ะ
ทุเรียนใหม่ ไม่ได้ปลูกให้ตากแดดเลยมาปุ๊บปลูกปั๊บ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะหลังจากที่เราปลูกไปแล้วนะคะ อยากเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรทุกๆภาคส่วนนะคะก็อยากแนะนำ RD ของเรานะคะ ลองใช้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงแต่รับรองว่าดีจริงๆค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชมเราก็หาขดรากเนาะพี่เชิดเนาะ
นี่ก็ไม่มีอะไรไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
กำลังเป็นรากตะขาบ
ถ้าไม่มีแล้วก็ทำการปลูก
ล้วงลึกๆดิ ล้วงไปลึกๆดิว่ามีรากสดป่ะ
ไม่มีครับ มีแต่รอยด้านน่าจะรอยตัดไปแล้ว
เออตัดเลยงั้นอ่ะตัดรอยกดอ่ะ เหลือรากตรงไว้ เออ ปลูกให้ดูแค่2 ต้นอ่ะเรื่อง
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมา ผสมอาดีลดไปด้วย
ค่ะ ก็ขุดดินกบเหมือนเดิมนะคะ ปลูกง่ายๆแบบนั่งแท่นนะพี่เชิด ไม่ต้องขุดหลุมเหมือนแต่ก่อนนะพี่เนาะ ปลูกง่าย
ไม่ต้องปลูกแบบยุ่งยาก ถ้าขุดหลุมเราก็ต้องมี วัตถุดิบอีกเยอะหลายอย่าง
ทั้งแกบทั้งอะไรบ้างพี่หลายอย่างเนาะ
แกบ ไม่ใช่ แกบดิบแกบดำ แต่นี่เราไม่ได้มีวัตถุอะไรทั้งนั้นนะ
ค่ะวันนี้เราก็มาแนะนำวิธีง่ายๆเนาะพี่เนาะ
ใช้แต่ RD
ใช่ค่ะ
ลด หลังปลูก
ปลูกง่ายดูแลง่ายด้วย RD 2551เนาะพี่เชิดเนาะ
ใช่
ลดต้นทุนด้วย แล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยไร้สารเนาะพี่เนาะเพราะว่า RD ของเราไม่มีสารเคมีเจือปนนะคะเป็นสาร organic ปลอดภัยทั้งผู้ใช้
และสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ
ดินเหนียวครับอัดไปก้อนนิดนึง
ก็จะเตรียมน้ำรอนะคะ น้ำ1บัวต่อ RD 1-3 ซีซีนะคะผสมไว้เลย ไม่ต้องเหนื่อยขุดหลุมแล้วนะพี่เชิด
ไม่ต้องเลย
ปลูกด้วยวิธีง่ายๆ
ใช่ แต่ทุเรียนอยู่ได้
ใช่ค่ะ รอดแน่นอนนะพี่เนาะ 100% หลังจากที่ปลูกแล้วเดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ถ้าทำ
เราให้ RD 251ช่วยดูแลนะพี่เนาะ เพียงตัวเดียว
โอเค
เป็นอันเสร็จนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ วันนี้เราก็มาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะคะวิธีการปลูกทุเรียนแบบ
ทุเรียนแบบ
ง่ายๆ
ง่ายๆนั่งแท่น
แบบนั่งแท่นนะพี่เนาะ
ไม่ต้องลง
วิธีการปลูกเราก็ได้อธิบายไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ค่ะ พี่เชิดมีอะไร
ก็
เสริมไหม
ไม่มีอะไรมากมายก็ ท่านผู้ชมท่านใดที่ดูแล้วสงสัย หรือ แบบ มันจะอยู่ได้ไหมแล้วก็สอบถามได้เนาะ
ใช่ค่ะ เพราะยังไงก็จะคอยอัปเดตให้ดูเนาะ
เพราะว่า เราก็ อัปเดตให้ดูตลอด
ใช่ค่ะ
อย่างที่เราปลูกมาก็2 อาทิตย์แล้วก็อัปเดตให้ดูแล้วว่า ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วว่าต้นทุเรียนใบยัง
เหมือนเดิมเนาะ
สดชื่นยังไม่เหี่ยว
สดชื่น
ถ้าว่าเขามี อะไรนี่ใบเขาจะเหี่ยวทันทีทุเรียน แค่3 วันนะ
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้เรา2 อาทิตย์ละยัง แสดงว่าวิธีนี้ได้ผล
ยังอยู่ ได้ผลจริงค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะพี่เชิญเนาะ
ลองทำดู
ลองทำดูนะคะ
ทำแบบ ขั้นตอนที่เราทำให้ดู
ใช่ค่ะและที่สำคัญอย่าลืมนะคะ RD ของเรา2551ช่วยคุณได้นะคะถ้ายังไงก็ถ้าสนใจนะคะหรืออยากจะสอบถามรายละเอียดก็โทรมาได้ตามเบอร์ที่ให้ก่อนหน้านั้นพี่เชิดฝากเบอร์โทรหน่อยค่ะ
0958756488
ค่ะหรือจะโทรมาที่เบอร์พี่เชิดก็ได้นะคะสอบถามรายละเอียดแล้วสนใจที่จะสั่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ RD 2551ก็โทรมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของ Dr. Gon Sukkasem ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
พี่เชิด สวัสดีค่ะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี